心多憔悴，心多憔悴，白浮云流水，这命风雨抵不过天公不作美，是回味，不过是弹指挥，日复日，只是我愚昧。你爱的谁？心不留几道伤，我所的美，相思半人伤，劳燕分飞，一眼泪，就在遗憾，照顾人心不忘。
ก็สวัสดีครับอยู่ผมหนุ่มนาย ชายชาตรีไม่เอาให้บอกว่าชายชาตรีไม่เอาไม่เอามันไม่เข้ากันอะเห็นไหมหนุ่มนายชายชาตรีอายุ27เหมือนเดิมนะครับผม ไม่เข้ากันอะ เอาใหม่ ก็สวัสดีครับอยู่ผมหนุ่มนายชายโสดอายุ27เหมือนเดิมนะครับผมวันนี้ก็ฟาริโน jungle เจอกับนักคอสนะนักคอส jungle ในเกมนี้นะครับผมก็มาดูกันเลยนะครับผม อ่ะบอกพี่สัญญาไว้พี่จะมาลำสู่พิมพ์ให้ดูนะครับผม จุดว่าพี่ไปลำไก่ได้แล้วนะ นะครับผมไม่มีไก่อันนี้จัดทีมมา5นะครับผมไม่มีไก่ให้ลำนะครับผม อ่ะ แต่เมื่อตอนมันรี season มาพี่มีเวลาเล่นไงพี่ก็ลำคอมพิวเตอร์เขามาเม้นว่าพี่ลำไก่อย่างเงี้ย ก็โชว์ได้ดิลำไก่อะพี่เดี๋ยว อันเล่นมันเดินไม่ได้เดินลงไปเลย ใส่แม่งตะวิว2นะครับผม <laughs> ก็รูนซ้ายมือเหมือนเดิมนะถามพี่นะ พลังแฝงนะ ก็ item ก็อยู่มุมจอขวาบนนะครับผมแล้วก็พี่ใช้โทรศัพท์รุ่นอะไรพี่ใต้คลิปนะครับผมแหกตาดู <laughs> โอเคนะครับผม มา วันนี้ก็ carry ยืนคนเดียวไปนะครับผมถ้าเป็นแบบถ้าจัดทีม3นี่โดนด่าแล้ว carry ยืนคนเดียวนะครับผม <laughs> ไม่ใช่เราไม่ใช่เอา carry มาป่าเนาะ roam ไม่ต้องเลี้ยงก็ได้นะครับผมแต่ชอบเดินกับ roam ไงมันเดินเกมได้ดีกว่านะครับผม อ่ะ ก็ยังไงทีม5ฮายาก็เอาตัวรอดได้อยู่แล้วนะครับผมอ้าวสวัสดีอารัมเพื่อน love ไปไหน ไป นะครับผม first สบัดสำหรับอารัมของเรานะครับผมเอานาคอสห้าวตีบักหำ เข้ามาทำไมอะลูกไอ อีกตัวหนึ่งก็แล้วกันนะครับผม นะ เจี๊ยบมันเกี้ยวต้นเกม1นาที49วิ อะไรกันครับนี่ฟอเรนตัวนี้ เวทนะเกมนี้จะเล่นเกมเวทนะครับผมการเดินเกมมาทีม5เนาะเขาเดินยังไงพี่สู้พีมเนาะ จริงๆนะผมกดคนเดียวผมเล่นไม่ค่อยได้หรอกจริงๆกดโซโล่อะบางคนก็บอกทีม5มันตึงนะครับผมแต่ว่าผมว่าทีม5เล่นสบายกว่าเนาะ ไม่รู้ดิ ทีม5เล่นสบายกว่าความคิดผมนะ มันเข้าใจกันนะครับผมเนี่ยโรมก็เล่นกับผมมาแต่ซีซั่นที่2แล้วนะครับผม หิว buff ฟ้าจะ พี่ไม่ให้หรอกนะครับผม ก็โรมเล่นด้วยกันมาตั้งแต่ซีซั่น2ก็คิดเอานะครับผมนี่คิดแบบว่า อีก3คนเนี่ยไม่ค่อยได้เล่นด้วยกันนะครับผมเป็นคนละตี้เนาะเป็นเพื่อนสมัยเรียนเนาะก็ วันนี้เขาขอให้ผมมาเล่นด้วยนะครับผมอ่ะโอเค ผมก็เลยพาโรมผมมาอีกคนหนึ่งนะครับผมปกติเขาขาดแค่ offlane นะครับผมกับป่าเนาะ ก็เลยเกมนี้ก็เลยขอโรมมาด้วยนะครับผม อยากให้โรมมาเล่นด้วยเพราะว่ายังไงอ่ะผมมาเล่นกับตี้เขาแล้วก็มัน
สวยแล้ว
ไม่เข้าขากันนะครับผมเอา
ว่าเธอมา
ตั้งโลเลยจ้ะ นาคอสไหนเพื่อน ไม่มี skill นี้เลยบักคำนะครับผม147 บาทสำหรับนาคอสของเรานะครับผมหวัดดีอ่ะ จับให้ตายนะจับไม่ตายมึงโดน triple kill อีกแล้วนะครับ
เอามันก็จะเอาขึ้นไปแล้วเหรอวะ วอลินตัวนี้
<laughs> เอาลองเพื่อนลอง เพื่อนเป็นคนโคราชเนาะส่วนผมคนบุรีรัมย์เนาะผมก็เป็นเขตต่อของ
ไม่ต้องห่วงเพื่อนกูโคตรเฟรลิสได้ไอ้กูโคตรเฟรลิสได้เหรอ
ผมเป็นเขตต่อของ บุรีรัมย์โคราชนะครับผม
กินทอมสองทีกูแก่เลย
เดินทางไป โคราชเนี่ยเขตโคราช เดี๋ยวแป๊บนึง double ดอกก็ ไม่น่าเล่น double เลยขอโทษ นะครับผมก็เดินทางไป ข้ามเขตไปก็ไม่กี่กิโลแล้วครับ7 กิโลผมก็เข้าเขต ของโคราชแล้วนะครับผมบางทีก็มีคนถามพี่บุรีรัมย์สุรินทร์นะพี่พูดเขมรได้หรือเปล่าผมพูดไม่ได้นะครับผม
งานพี่มาดิกูจะพี่เขาป้อมเลยสัตว์
โอ้ยแล้วเก็บ2ดอกพร้อมกันนะลูก เก็บ2ดอกพร้อมกันตายนะเมื่อกี้เนี่ยนะครับผม เดี๋ยวดูการเดินเกมนะครับผมพี่ก็จะเดินเกมอย่างเงี้ยก็เกมเวทก็เล่นไปเรื่อยนะครับผมเพราะว่าต้นเกมเราก็เล่นได้อยู่แล้วนะครับผม เนี่ยอารัมเพิ่งเวล4นะครับผมอา รัมเพิ่งจะเวล4ไม่กี่นาทีเองนะครับผมเราพยายามกดต้นเกมเอามาทำไมล่ะลูกฮัลโหล หลบสิจ๊ะ ไปมึงอะอยาก เพื่อนไม่ตาม
ตีกูตีกูเพื่อน
<laughs> มาทำไมล่ะลูก Legendary ตามความเป็นจริงเนี่ย เราไม่มาเอาก็ได้นะบัฟเราอะนิวเอาเลยบัฟอะ
อะไรนะ
หูหนวกอีก <laughs> ไอ้เลว
กูตีกูมันเมื่อกี้
เวทได้อะฟาร์ม buff เราไปเลย buff แดง buff ฟ้าเอาไปเลยถ้าฟอร์เรนเวทได้อะ
โรมเข้าใจนะครับผมเนี่ยโรม คือต้องเล่นกับโรมไม่เข้าใจจริงๆอ่ะถึงจะเวทได้นะครับ จะเล่นแบบนี้ได้เนาะ
เอา
เอา
เอ็นโนกู
แดงขึ้น
แดงขึ้นเหรอจะไปฟ้าอีกปะโท เวทให้ยับเลยเกมนี้ไม่ต้องให้นาคอเล่น
มึงเรื่องว่ากูเหรอส้นตีน
ให้เขาเล่นยากๆหน่อย ไม่ถึงเอามานะอารัมไม่มีแล้วเราอ่ะห้าวเราอ่ะฮัลโหล ไป ไม่มีครูดาวแป๊บนึงถอยแป๊บนึง มาครูดาวมาแล้วไปอเลนเพื่อน love นะครับ175 บาทสำหรับอเลนของเราต้องขอบคุณเขาด้วยนะครับผม
อะไรวะมึงมีตัวตนไหมน่ะนายกิมเนี่ยกูถามจริง
มีตัวตนหรือเปล่า
มึงมีตัวตนอยู่ในแมปไหมเนี่ย
มีสิ
เกินไปเว้ย
เกินไปก็มา ก็ อันนี้อยู่ที่
ฟ้าฟ้าฟ้า
50 51หรือเปล่าจำไม่ผิดนะครับผมเอานาคอสหวัดดีเพื่อน love ทำอะไรล่ะเพื่อนไป ปาดอกเร็วไปนิดนึง
เอาเล่นสัตว์ปั๊บอะ
โธ่ ปล่อยไปปล่อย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 ไม่เอาเล่นในป้อมยาก
ปาไปเล่นไม่มีใคร
กูเล่นโคตรสบาย
ถ้าไม่มีอารมณ์เล่นนะ
ไปบัฟแดงเราเลย
จริงๆไม่มีอารมณ์ผมเล่นในป้อมได้นะเพราะว่าวันเดอร์ปิดป้อมมาเนาะแล้วก็เวลาวันเดอร์
ปิดแม่งเลยนี่ปิดป้อม
ulti เราจะได้
มังกรมังกร
เกาะด้วยนะครับผม ก็ วันเดอร์ patch นี้คือน่าสนใจมากนะครับผมเวลาเล่นเดินกับ roam กับฟอร์เรนเนี่ย
โอ้ทับทีครึ่งหลอดอะมาดิ
เล่นกับป่าเนี่ย เอาวันเดอร์มา
นี่นะ
roam ค่อนข้างที่จะเล่นดีนะครับผม คือวันเดอร์สามารถโซโล่ไปถึงกอเลียสได้เลยนะครับผมสามารถเล่นไปถึงกอเลียสได้นะครับผมเป็นฮีโร่ที่น่าสนใจเนาะ
ไปเลยไปเลยกูเคลียร์ให้ไปเลย
วันเดอร์อะไรอ้าวนาคอสไม่เข็ดจ้ะเพื่อน หยอกอารามอีกนิดนึง น่ปิดป้อมแล้วเห็นไหม <laughs> หยอกนะหยอกหยอก หลอกหลอกปล่อยให้เปิดปิดป้อมนะครับผม
ล่างลงล่างเลยลงล่าง
เปิดปิดป้อมอะไรเนี่ยให้กดปิดป้อมปะโท
บัฟแดงใกล้เกิดแล้ว
พูดอะไรเนี่ย นิ้วไหวนะ นั่นแหละที่ผมบอกเอาแอโร่มานะครับผมสู้เอเลนได้นะครับผม รอเอเลน ulti ก่อนเนาะมันขึ้นอยู่ที่กึ่นเนาะ ปากแซบมาเรา อยู่ที่กึ่นเนาะเนี่ยเอเลน ulti แล้วก็แอโร่ก็ ulti สวนนะครับผมก็จะสู้ได้เนาะ
ปีดิปีดิ
แต่ late game ไม่แน่นะ แต่ต้นเกมพอสู้อาเลนได้นะครับผมแอโร่นะ เพราะผมชนมากับตัวแล้วนะครับผม เกมนี้ได้รับหน้าที่ป่านะ ปากแซบมาเห็นว่าไงวะ เอามันต่อนี่นี่เคี้ยเนี่ย ปากแซบมามึงอ่ะ วาร์ปอีกวาร์ปอีกยังวาร์ปชนหน้าอีก ท้าทายอำนาจมืดมึงอ่ะนาคอส พี่อุตส่าห์เรียกลูกเอ็นดูนะอุตส่าห์เอ็นดูเนี่ย ปากแซบใช่ไหม เกมนี้เอาให้หนักเลยนาคอสเนี่ย มานี่เห็น มีปิดป้อมไหม อัดมันคาป้อมไอ้ตัวเนี้ย อัดเลนเพื่อน love เนี่ย อารามมาโทษนี่ ไปเลยไม่เอา <laughs> เสียงไม่เสียงดีกว่า อาจถึงแก่ชีวิตได้นะครับผม
ดูทำไมเจ็บมันก็เริ่มคุยกันน้อยเหี้ยจะพูดอะไร
บางคนไม่ชอบออกหมัดไฟเนาะผมว่ามัน ข้อเสียของมันคือมันมี cooldown อะส่วนข้อดีนะเวลาเราจะตายเราดูดเลือดได้เต็มหลอดเลยนะจริง เวลาหมัดไฟเด้งเราจะเพิ่มเกราะนะครับผมแล้วก็ดูดเลือดเนาะเอานาคอสปากแซบเราอะคาป้อมมาจังหวะเนี้ยไม่มี skill หนีเลยจะเห็นนะเมื่อกี้เนี่ยไม่มี skill แล้ว <laughs> นาคอสที่มี buff ฟ้าก็ main นาคอสคนเล่นนาคอสก็น่าจะรู้นะครับผมเล่นมันเล่นยากนะต้นเกมอะคือเล่นยากมากเลยนะครับผม ยังปากแซบอีกยังอีก
ไปตายมาดิสัตว์มาดิมาดิ มาไอ้เหี้ยก็แรกนึกว่าจะเก่ง
ไม่ได้เหรอเดี๋ยวเอาป้อมบนดีกว่า <laughs> ไม่เสี่ยงนะครับผม
จอด
อุ้ยทอนไปก่อน อารัมไม่กลัวกลัวทอนเนี่ย ยังไงต้นเกมเขาก็ burst เราไม่ตายอยู่แล้วนะครับผมถ้าเขาจับเราอะยกเว้นจะจับเราในป้อมเนาะ
กูอะไรจะกูอะไรจะ ธุรกิจ
จับแล้วให้ทอนยิงยังไงก็ไม่ตายนะครับผมจับให้นาคอสอย่างเงี้ยยังไงก็ไม่ตายต้นเกมอะสวนได้อยู่แล้วนะครับผม
โอ้กูแดง
ยิ่งเราเล่นเป็นป่าด้วยเนาะ
กูไม่อยากให้มันกูแดงว่าจริง
ถ้าเราเล่นเป็น offlane ก็มีโอกาสตายนะครับผมอันนี้ป่ามันได้ stack
ออบเจกต์หน่อยออบเจกต์หน่อย
มันได้ ขวานฟาร์มไงมันจะทำให้นาคอสมันจะทำให้ฟอเรนถึกนะครับผมจับยังไงก็ไม่ตายต้นเกมอะ ยกเว้นหลัง10 นาทีขึ้นไปนะ อันนี้ก็ไม่แน่นะครับผมแต่เกมนี้มันเกมนำนะครับผมจับยังไงก็ไม่ตายนะครับผมบอกเลยนะ ออกกึ่งถึกนะครับผม เล่นป่าเนาะเพราะว่า offlane มันไม่ได้ชนแบบหลายๆตัวไง
ต้องเล่นฟ้าต้องเล่น
offlane ชนแค่ตัวเดียวไงเราออกเซต damage ถึกแค่แบบหมัดไฟแล้วก็ทอยแค่นั้นเองพอนะครับผมเราคิดว่าเราลำเร็วนะครับผมก็ออกแค่นั้นพอเนาะ เอา นี่ไม่ให้พักเลยใช่ไหมบวกอะหวัดดีทอน เอาแล้ว ulti ใส่อลัมทำไมล่ะลูก ไป อีกตัวหนึ่ง mage เนี่ย ซีซีเยอะจะ
มาดิ
นาคอสฟรีเนี่ย
เองยกไปเองมึงเล่นไปไปเอง
จบเลยจบเลย
ไหวเหรอ
ไปเลย
ไหวเหรอ โอเค
ต้องห่วงกูไอ้เหี้ยกูสบายเพื่อน
ก็น่าจะจบแล้วนะครับผม นาคอสมากันเดี๋ยวฆ่านาคอสก่อนเนี่ยปากแซบเราอ่ะ จบดีไหม จบดีไหม เอาอะไรอีกตัวหนึ่งโอ้โหอัลติผิด <laughs> sorry ได้นะ ต่อได้นะ ของขึ้นเนี่ยตอนนี้ที่กำลังของขึ้นเนี่ย เอาขาป้อมมาจังหวะเนี้ยไป
เร็วไปหน่อยหนู
240 บาทสำหรับดีเรกของเรานะครับเอาต่อได้นะ
เขาเรียกว่ารอดพี่เพื่อน
flicker โท flicker โยก
กูเอาเอง
มันฟิกตายนะเมื่อกี้เนี่ยอาเลนเนี่ย ตายนะ ได้นะลำเพื่อน love บันเดอร์ตายเฉยเย่
โอ้มันเนียน
บันเดอร์ตายไม่มีปิดป้อม <laughs> เอาไม่ได้แล้วผมต้องถอยก่อนเนาะ ถอยเลยถอยเลยหนักก้อนมาดีเพื่อน กลืนเน่นกลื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 นนะ วาร์ปด้วยมีวาร์ปด้วยเขาวาร์ปอ่ะ แต่เห็นรีบฟื้นเด้รีบออกมาจากบ่อน้ำเด้เขาวาร์ปว่ะนาคอสเนี่ย <laughs> นะครับผม พอเป็นหวัดชนะให้ได้สิเดี๋ยวจัดไปเพื่อนนาคอส
ไอ้เหี้ย 80 080นอนนาคอส
นาคอสเพื่อน love
เป็นตีน
08แล้วเหรอนาคอส โง่ก็มานะครับผมมาเอา dark ก่อนมาจบไม่ได้เหรอได้ได้เดี๋ยวพี่จัดให้นะครับผม โอ้ยหมานี่ก็เห่าเลยเฮ้ยเบื่อไว้ เมื่อไหร่จะมีเงินทำห้องเนี่ยเก็บเสียงเนี่ยเก็บเงินซื้อคอม stream เนี่ย
ปั๊บเด็กของกูเป็นตีนมานี่
อย่าข้ามโฆษณานะสนับสนุนพี่ด้วยนะครับผมเดี๋ยวมีเงินเดี๋ยวพี่จะ stream ให้เล่นกันทุกคนนะ โอเค นะฮารามขาบ้านเลยนะเพื่อน
มดเนี่ย
มาเลยจับดิเนี่ยเห็นไหมไม่ตายปิดป้อมด้วย ยากอะจังหวะเนี้ย ปาติดโล่ดีแลกปัดท่อ นี่ เอาไอ้เคียนาคอสเนี่ยไป ยากอ่ะรอดยากเลยจังหวะเนี้ยเฮ้ยทอน กันให้หน่อย ชื่อว่าเดินคุ้นปะโปรฟลอเรนโด <laughs> นะครับผมชื่อว่าเดินคุ้นคุ้นไหม โอเค
ไม่ตายเว้ย
มันเดอร์ก็สู้พีมมาแหละแต่เอาอีกตัวมาเล่นนะครับผม
ยังรอด ยังมีชีวิตอยู่ กูทำใจเอาอยากไปไว้ไอ้เหี้ย
มันเดอร์กลัวตกสู้พีมไง
คนตีเจ็บนี่วะ
วันดีฟอเรนตอนนี้มันชอบโยนหน่อยนะครับผมช่วงดึกๆเนาะ เวลาเน็ตลื่นๆเนาะเน็ต 3BB จะลื่นเนาะตอนดึกๆหน่อยนะแต่ถ้าตอนเช้าๆเล่นไม่ได้จริงๆนะครับผมเน็ตเข้าหน่วงจริงอะค่ายเนี่ยนะครับผมอ้าวสวัสดีอารามเพื่อน love จับดิ จับไม่ตายมึงตายนะบอกไว้ก่อน ไม่ตายมึงตายนะเพื่อนไป40 บาทเอ๊ะค่าตัวถูกจังเลยวะ
ดูอ่ะดูครับมึงดูอ่ะ
นะครับผมเอานาคอสใจเย็นเพื่อนพี่ขอโทษอ๋อล็อกชิวจังหวะนี้มาแล้วล็อกชิวเอ้า flicker มาทำไมอะลูกพี่ไม่ตายหรอกพี่มีล็อกชิวนะครับผมไป นาคอส
โอนาคต
โอ้ย flicker โทษ เมื่อกี้ทำใคร
ปะฉี
เมื่อกี้นายทำใคร นายทำเราใช่ไหมไป ยังไงดีแลกต่อได้แล้วเพื่อน love
คุณอยู่ด้วยกันหมดไป
จับดิจับเลย ไม่ตายมึงตายนะก็มีล็อกชิวอ๋อป่าวืดปัดโทยังไงล่ะลำเพื่อนอ๋อวืดอีกแล้ว
ตัวล้างไอ้เพื่อน
เฮ้ย late game ทำไมมันวืดบ่อยอย่างนี้เนี่ยมันไม่ใช่ตัวตนของเราแล้วเนี่ยวืดขนาดนี้นะครับผม
มาดิไอ้สัตว์
ตัวตนของเรามันจะวืดต้นเกมนะ
ไอ้ยา
late game มันจะไม่ค่อยวืดนะครับผมเพราะว่า
เอาดักมาพี่ไปเนาะ
late game วืดนี่เท่ากับตายนะครับผม <laughs> ต้นเกมนะวืดได้นะปกติพี่จะวืดต้นว้าวว้าวว้าว จังหวะเนี้ยโอ้โหวืดอีกแล้ว
มึงกูต้องไม่ตาย
โอ้โหก่อนจบเกมจะเอาสักคิวก็ไม่ได้นะครับผม ก็โอเคครับเป็นไงกันบ้างครับลำแบบพี่ไม่ลำไก่แล้วนะพี่ลำแรงซูพีให้ดูแล้วนะครับผม
เมื่อกี้ ถ้าเราไม่ได้ดักมากินเดี๋ยวตายนะเมื่อกี้
ก็สำหรับใครที่ชอบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe พี่นะเจอกันคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายไปละ
ที่แม่งทำความเป็นเรา
รักทุกคนนะครับผม
จริงน้องใช่เลยนะ ลากฟ้าผ่าฟ้าผ่าที่แบบ ที่ไปนะที่เขาไปกินเลยวะ ฟ้านั่นเลยล่ะ ที่สองไงอ๋อแค่นั้นแหละ ใช่